ความ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู อะไรเยอะ
ยำมะม่วง
เมนูไม่บอก เพราะว่า อยู่ในตู้เย็นนะคะไม่เก็บเลย
แต่มาคือว่าอะไรเมนู
ถ่ายคลิป
โมแมนแท้ซื้อบะม่วงมา
ตำบักหุ่ง บอกพี่
บักม่วงดิ
เดี๋ยวปลาตอน
นี่ไม่ถ่ายยำ
โอ้ยมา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 กูย้ำก่อน กูต้องการ
<laughs> พอใหญ่เราเรามากินตัว
กูต้องการกินหมักสุ่มอยู่แล้ว
ซื้อมาซีหน่อย ดีแล้วเขาก็ซื้อมาสองอัน
อย่างเก่ง
บักม่วง
กูไม่ได้ไปเอาฝากไปนะบอกแมวหนูก็ว่าหลายเกี้ยวบอกว่าหลาย
หาได้นี่บ่แม่นติ หาหน่วย
โอ้ยมันบ่ทันใหญ่มันบ่ทันพอกิน
บอก
หาหน่วยเออ
บักม่วงน้อยท่อนี่ล่ะ
มันหน่วยละหน่วยละสิบบาท
มันว่ามันฝากไปให้ลูกมันเมื่อนั้นโอ้ยผัวมัน
อัน
อ่ะพ่อใหญ่เอาไปยำ
ว่าเพิ่นดกมันดกอยู่อัน
พอแล้ว เสียงหนังนะครับตัวนี้
เขาก็สียำ
แปลงหนังต้นหนึงบัดของ
อืม
ได้
อัน
อันนี้กะปิ
กะปิมานำ
บ้านโนนยางกาดหัวก็เป็นหัวแมงวัน
อุ้ยหอม
ม่วงสม
ไป วังเช่าดอกว่าจังว่าไปเห็น
มะม่วง เราจะเอามายำกันนะคะ
อ๋อมันคือบ่ทันไงแต่ทางในบ้านเขาคืออยู่ไงถูกว่า
วันนี้น้องแพงจะทำนะคะ พี่เอิญ
ท้องเสียบ่เนาะ
เดี๋ยวหัวนี่ก็ เบิดมือแปดเก้ารอบ
ย้ำเหมือนเสียบ
อันนี้เขาจะเอาแบบฟานเปียกมาเนาะ
อืม
ตัวละสิบบาท ฟานให้ เราจะยำนะคะ โอ้ได้กินบ่เนาะ ทางคุณกับโฟกโฟกโฟก บ้านนี้มากินบักม่วงครับพ่อพ่อแม่อั่น บ้านผู้ใดมีอั่นบักม่วงปลูกบักม่วง <laughs> เอามาฝากเอามาต้อนได้เด้อค่ะ
ให้จ่ายไหมมัก
เพชรจ่ายกับมักแพงกับมักตะหน่อย วันนี้เฮ็ดกินเองผู้เดียวตอนตื่นขึ้น ตื่นขึ้นปุ๊บอยากกินบักม่วงได้ไหมหาบักม่วงหน่อยมาเฮ็ดบัดนี้ บัดนี้ท้องเสีย
อันนี้คือ อันนี้แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง
เป็นหยังเจ้ามัก
แซ่บตัว ซิมมึงกันซิมหนัง
เยียตักกินพร้อมดราม่าเพิ่น
อืม ยิบเอา มึงตอนนี้ของมันไม่เหนียว
บ่มัน เบิ่ง
ได้กินบ่เนาะ
เอาเมื่อวานนี้แพงนั่งอันเฮ็ดอยู่นี่แหละเป็นชั่วโมงหนึ่งที่ว่าได้กิน มื้อเช้าอั่น เมื่อเช้าเราไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลค่ะ พาเอื้อยไปฉีดวัคซีนแต่ว่า เป็นหยังคือบ่ได้ฉีดเขียน
มันมันเป็นวันหยุดอย่างนี้วันเสาร์ เขาเขาจะฉีดแค่วันวันทำการนะวันปกติ
มันเป็นวัคซีนยังนะ
วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก
มะเร็งปากมดลูก แพงอยากฉีดไหมแต่ว่าแพงบ่ได้เรียนแล้วฉีดได้บ่
อาจจะเสียบ่บ่เสียเงินดอกเราก็ไปขอฉีดเลย เพราะว่าเราอายุยังบ่ถึงยี่สิบบ่เกินยี่สิบ คันเกินนี่เข็มละจักบาทจักพันบุ
เจ้าเกิดแล้วเด้ล่ะ
มัน บ้ายังบ่ฮอด
บ่โอ้
เออเพิ่งได้ฉีดเข็มแรกตอนมหกไง
ไม่น่าเอาหน้าตามาตัดสิน
อ้าวพูดอย่างนี้ก็สวย
มื้อแลงสิไปแล่นของแท้เนาะอย่าลืม คืนนี้อาจจะไม่มีไลฟ์สดให้พ่อแม่ดูนะคะสิพากันไปเรียนแล้วก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ
อืม
เจ้าพาไปเรียนเด้อ
เออ
บ่มีการเบี้ยวบ่มีการเลื่อนอีกแล้ว
อันนี้ฟานบักหุ่งว่าบักม่วง เออคืออยู่คืออยู่มันจะได้กินอยู่
ไวไฟก็ใช้บ่ได้
แต่ก็ มันก็ต้องฉีดแหละแม่นบ่ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ
บ่ที่จริงอะเคยฉีดตั้งแต่ป หกแล้ว อันวัคซีนอันเนี้ย
แม่น
มันเป็นแบบเหมือน แบบโดยเฉพาะเด็กน้อยเลย เพราะว่า
แม่น
นับมื้อ
ผู้หญิงอ่ะเขาต้องฉีดผู้หญิงเด็กน้อยมันต้องฉีดไว้
แม่น นับมื้อมันก็แฮ่งอันตรายไปหน้าเนาะ
แม่น
โรคภัย มีวัคซีนก็ดีค่ะ ป้องกันไว้
อันนี้เชื้อแบบว่ามันเขาเอิ้นว่า เอช พี วี แม่นบ่ล่ะ
หึ
มันเป็นเชื้ออันเออแม่นมันเฮ็ดให้เป็น
บ่
มะเร็งปากมดลูกแบบว่า ถึงเราจะแบบบ่ได้อิหยังจั่งซี้แบบสมมุติว่าไปเข้าห้องน้ำสาธารณะจั่งซี้มันบ่สะอาดเราก็ติดได้เดะ
อีหลีบ่
แม่น
ป๊าดคุณหมอมาสอนเลยตัวนี้ บ่รู้เดะ แล้วเป็นแฮ่งเป็นคนมักเข้าห้องน้ำสาธารณะ
อืมมันต้องสะอาด
วันนี้จะทำแบบ น้ำยำ แบบว่ากะปิผสมปลาแดก
อืมเป็นตานัวเนาะ
เอาบ่นัวจั่งใดมื้อยังว่ามื้อวานนี้เข้าห้องน้ำเจ็ดแปดรอบ
ถ้าเบิ่งเด้อผู้ใดสิแซ่บกว่ากัน พ่อใหญ่กับหลาน
อืม
พ่อใหญ่มีกะปิเด้เอาบ่
ฮะ
กะปิ
กะปิมันก็อยู่ในตู้เย็นเลยจ้ะ
แจ่วอันซื้อมาแหมทรงใส่กะปิ
แต่ของกินจะกะปิ
สำเร็จซิมเบิ่ง อืม ซิมเบิ่งพ่อใหญ่ ซื้อดอกแต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักของซื้อดอก
รู้
เฮ็ดกินแซ่บกว่า
กูสิยำ ยำผสมนี่
ปลาแดกอิหยังเกาะปลาแดก
ปลาแดกขวดอันนี้แซ่บๆเลยเออนะพ่อใหญ่
<laughs>
แซ่บๆ
ใส่ ป๊าดหน่วยหนึ่งได้หลายอยู่ พอแล้ว
บัว มันสิบ่คู่กัน
ไม่ใช่
สิบ่
ไม่ใช่
ซื้อมาเพื่อละสิบบาท
อ๋อ ไม่เอาไว้
อ่าเพิ่นฝานเปียกให้พร้อมเดี๋ยวซิมซิมบักม่วงก่อนส้มบ่
เสร็จแล้วนะ นี่ สูตรเด็ดมันอยู่ตรง
เอาไปเอามาอยู่ อืม
สูตรเด็ดไหมคะ
ส้ม
บอ
อืม
สูตรเด็ดมันอยู่ตรงนี้นะคะ
ส้มได้แต่คัก
นี่ ปลาแดกเดี๋ยวโฆษณาให้
อืมเสียง
แม่เหรียญ
แม่เนียนอร่อย
ปลาร้าส้มตำปรุงรสสำเร็จปลาปลาแดกอันสำเร็จ แซ่บแซ่บ อีหลีเด้ไม่ได้เบ้าเล่นแซ่บอีหลีเมื่อวานนี่กิน
อืมพยายามมาแล้ว
อืม
อืมแกะให้พร้อม
เราต้องใส่กะปิตอนไหน
อย่าฟ้าวมันสิเค็มนี่ ซิมมังกรแสบบ่
เราจะจิบ
ยำปกติเขาอะ
หนูอ่ะเพิ่งเคยใส่กางเกงทรงนี้หันมาเบิ่ง
อ่ะแพ้
ทรงอย่างเขาเอิ้นว่าทรงอย่างแพง
ทรงกระบอก
อ่าว่าไง
ทรงกระบอก แบบว่าติชมได้ค่ะ แบบว่ามัน
แตงขาด
มันเหมาะสมบอมันแบบ ใส่สวยบอมันดูดีบอ ตอนนี้ก็แบบ
ใช้กูก็บ่วางน้ำตาลเที่ยก็คงบ่ลงจะเที่ย
เรื่องแต่งตัวเขาต้องแบบว่ามาก่อนเนาะเพราะว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะ
เขาต้องเป๊ะนิดนึง อันนี้ก็เอาผสมกันได้เอาใส่ทีนึง มันสิแต่ว่ามันก็นัวอยู่เด้อันนี้
ให้ดมให้ดมดมค่ะดมให้กล้องดม
ดม
หอม
โอ้ยหอมคัก
แซ่บไหม
พอแล้ว
พอยัง
พอก่อนอันนี้น้ำมันสิมันสินัวเกินมันสินัวเลิก
มันสีมันมันสีเค็ม เอาคือบ่กิน บ่เป็นหยังท่าไปเลย ให้แบบเจอเซตเลย
อุ๊ย ฟง เสร็จออก มันฟงค่ะมันฟง พอแล้ว
ถึงไม่ใช่พริกป่น
ใส่พริกป่น
ปึ๊บ
พริกป่นข้าวคั่วข้าวคั่วหมด
หยาดกันหยาดกันยัง
นั่นเขาหัวเอามื่อนั้นเคยเห็นอยู่นั่นหามาให้เราเบิ่งกันนะ
หมดหมดหมด
นี่เด๋พ่อไง
อันนี้บักพริกบ่เขาคั่ว
อ๋อค่ะ
มันจะหมดแล้ว
มันจะหมด ไม่น่ารักเลย
ข้าวคั่วหมดแล้ว บ่ได้คั่วแล้ว
ยืนสลายพอ
บ่บ่มักพอแล้วมันสิเผ็ด เดี๋ยวมันสิแสบท้อง
น้ำตาล พ่อใหญ่แพ้ซื้อรสช่องมาหวานนี่ได้กินบ่
กูบ่กินจ้ะ
รสน้ำตาล
อยู่ใส่บุนี่ กูจะเอาแต่นั่นหวานๆมาเบียกูกูก็บ่กล้ากินนะเนาะ
พอแล้ว
แต่น้ำตาลนี่กูก็ใส่บ่พอซ้อน
มาเปีย
เบียร์
เลย
จากคำว่าเบียร์บ่คะ เบียร์คือกัน
พอแล้วมันสิหัวโล้น ผงนัว ใส่น้ำปลานิดนึงพอ
ฮะ
พอแล้วนิดนึง
นี่ล่ะ
อันนี้ก็ตักไปเลย ใส่เลยมันบ่นี่ดอก
มันสิเค็มแหม
เออพอแล้ว อืมคนคนบัด
อุ้ยเบิ่งโคตรเป็นตาแซ่บ
ไปเฮ็ดงานใส่ละสิร้านใดทำจาก
โคเล
บ่เห็นไหม
โคเลโคเล มันสิเข้ากันบ่ล่ะมื้อนี้
เป็นไง
คันมีข้าวคั่วนี่แซ่บเลยเดะ
อืมบ่บ่ค่อยมากินไข่ โอ้ยเบิ่งหน่วยเดียวเด้นี่
เยอะมาก มันบ่ทันเข้ากันอยู่นะ บักพริก
เลิกเดือนกลับแล้วจ้ะ
กลับแล้วตั้งวันยังไม่สอบ ไปเข้างาน
เอาล่ะ
ชิมเบิ่ง แล้วก็ซิมเบิ่ง ขอใส่หน่อยนะที่ใส่ก็ซิมเบิ่ง เป็นไหม
ให้ชิม
ขาดอะไรไหม
โอเคค่ะ คลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์กด
นัวมาก
subscribe นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
มากินน้ำกันด้วยค่ะ